เปิดไปแล้วออนแล้วมันออนแล้ว
สภาพบึงถนนหักใหญ่ตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา ในวันนี้น้ำเต็มบึงนะครับแล้วก็กำลังจะล้นบึง ซึ่งก่อนหน้านี้เดือนที่แล้วเนี่ย ในบึงไม่มีน้ำเลยครับตอนนี้น้ำเต็มความจุของบึงถนนหักใหญ่ จุน้ำประมาณ สี่จุดแปด ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับตอนนี้ น้ำเต็มจนล้นนะครับ ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็สมาชิกอบตรวมถึงพี่น้องประชาชนก็ ช่วยกันนะครับตอนนี้ จะเปิดประตูระบายน้ำนะครับแต่ก็ติดขัดตรงที่ว่า ประตูไม่ได้เปิดมานานแล้วก็มันแล้งมานานทำให้ ประตูน้ำนะครับบานประตูใช้งานไม่ได้ ทีมงานผู้นำก็ ช่วยกันนะครับตอนนี้จะหาวิธีเปิดประตูระบายน้ำเพื่อไม่ให้น้ำไปท่วมบ้านเรือนประชาชนนะครับ
มีวาล์วแล้วต้องแรงดี
นี่ครับ ประตูน้ำจุดนี้นะครับ ถ้าสามารถเปิดประตูน้ำได้วันนี้ น้ำที่กำลังท่วม บ้านเรือนประชาชนก็จะลดลงครับ ก็เป็นหนทางหนึ่งนะครับที่จะต้องช่วยพี่น้องประชาชน ครับ ก็มาดูการทำงานนะครับของ ผู้นำแล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่อบต.กุดพิมานด้วยครับวันนี้ครับ ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมผมเอาภาพให้ดูกันแล้วกันนะครับว่าด้านล่างเนี่ยน้ำมันท่วมบ้านเรือนพี่น้องประชาชนรวมถึงถนนหนทางแล้วก็ท่วมบ้านเรือนพี่น้องประชาชนครับ อันนี้เป็นด้านล่างของบึงถนนหักใหญ่ครับ ซึ่งจะต้องเปิดประตูระบายน้ำเพื่อลดปริมาณน้ำที่จะท่วมขังบ้านเรือนพี่น้องประชาชนแล้วก็ท่วมขังถนน ทำให้การสัญจรไม่สะดวกนะครับแล้วก็เป็นอันตราย นี่ครับน้ำเต็มเลยครับ ที่ผ่านมาสองปีแล้งจัดครับ มาปีนี้น้ำเต็มบึงถนนหักใหญ่แห่งนี้นะครับ เคยเป็นแหล่งน้ำสำรองสำหรับผลิตประปาเพื่อเป็นน้ำอุปโภคบริโภคให้กับพี่น้องชาวอำเภอด่านขุนทด หกพัน กว่าครัวเรือนนะครับ แล้วก็น้ำแห้งขอดไป แต่เวลานี้น้ำเต็ม เต็มจนล้นนะครับสร้างปัญหาความเดือดร้อนให้กับพื้นที่การเกษตร บ้านเรือนพี่น้องประชาชนด้วยครับ
เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้พุ่งไป
ไหนจ้าด้านไหนจ้าขวา
เอาคนช่วยกันหมุนทางนี้มา
น่าจะ
สมมติแม่งเอาไอ้ได้หรอก
ไม่ได้มีน้ำมัน
ก็ดึงเล็กมาทางนี้ด้วยดึงเล็กไปทางนี้ด้วย
ประตูมันขึ้นไหม
ขึ้นขึ้นก็พอขึ้น
ขึ้นนะ นี่ครับประตูน้ำเนาะครับ เพื่อที่จะช่วยระบายน้ำออกจากบึงถนนหักใหญ่ครับ
ไปทางไหนเนอะ
ยังยังยังไม่ไหลครับ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วสามเกลียวขึ้นแล้วสามเกลียว ขึ้นแล้วสามเกลียว เฮ้ย เฮ้ยโอ้มึงอะสั่นหนาไปเร็ว ไป
ยังยังยัง ยังครับ
กำลังครับกำลังกำลัง
น้ำตาลดาวเล็กเลยไม่ไป เริ่มดันแล้วเริ่มออกแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
อ่าเริ่มไหลแล้วครับน้ำ
เดี๋ยวรอตามน้ำเลยครับ
ครับ เออ
ลงโบ๊ะมาทีเดียวเลย
มาทีเดียวเลยใช่ไหม เริ่มแล้ว น้ำเริ่มไหลแรงแล้วครับตอนนี้ครับครับนี่ครับ ตอนนี้ผู้นำรวมถึงพี่น้องประชาชนนะครับ ได้เริ่มเปิดประตูระบายน้ำด้านทิศใต้ น้ำเริ่มไหลแรงแล้วนะครับเพื่อที่จะ ลดปัญหาน้ำท่วมขัง บ้านเรือนพี่น้องประชาชน แล้วก็ พื้นที่การเกษตรครับตอนนี้น้ำไหลแรงขึ้นมาเรื่อยๆครับ นี่ได้ยินเสียงน้ำไหลแล้ว แรงแล้วครับแรงแล้วครับนี่ครับ นู่นครับประตูน้ำด้านนู้นครับมันเก่ามันใช้งานไม่ได้พี่น้องกับผู้นำก็ช่วยกันนะครับ เพื่อระบายน้ำจากบึงถนนหักใหญ่ออกนะครับ ปีนี้ น้ำเยอะมากๆครับ โอ้ลื่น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  นู่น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  อ่า
แทงเข่าดิแทงเข่าดิ เปลี่ยนหลังน้ำหลังน้ำรั่ว เย็บไปห้าแปดเข็มช่วยใหม่เลย
นู่นดูครับน้ำในบึงถนนหักใหญ่
โยนในชึง
ครับ
แรงดีกว่านี้ดอก เต๋าเต๋ามันมันลอกของลงเขาไม่ได้หรอ เดี๋ยวเขาใหญ่เลย เดี๋ยวเขาใหญ่เลยหมดเลย วันนั้นเลยวันที่ลอกของ
โอ้ ไหลแรงครับแรงขึ้นเรื่อยๆครับ นู่น นี่ก็ช่วยได้เยอะครับช่วยได้เยอะครับ
ไปเอาตุ่มเขาขึ้นแล้ว
เก็บให้เขาหน่อยไหม
ถ้าว่าลงขนาดนี้เขาเขาไม่เป็นไรขาดดอกไม่เสีย
เออหน้าไม่แรงมากไม่เป็นไรเนาะครับ
ดีกว่านี้กับเบิร์ดเต็มเลยดิดันปลามาหาเขาดี ปลาก็เขาได้ปลา
ไม่หรอกปลามันออกทางอื่น
หน่อยนึงระเบิดทีนี้ระเบิดขึ้น นาเหลืองเนี่ยถ้าเขาไม่ ตาย
เออท่านยาวไปไหนไม่เจอท่านยาวนานแล้วขายไก่อ่ะ
ภารกิจครับภารกิจ
เออ
เชือกผูกไว้ตอนนั้นหมอยังอาสาผมเองผม
เหมาไหมน่ะ
เหมาเนี่ย ดูเขาไปก่อน
โอ้ยนุ่นไปแล้วเนี่ยแล้วมันจะไปติด ติดพะแยงเขาไหมนุ่นอ่ะ โอ้ยแรงมากๆเลยครับตอนนี้ครับ อ้าวพอสู้ไหวแล้วคราวนี้ เอ้ย
ลงเบื้องเขาตุงเขา
ต้องลดแน่นอนด้านบนน้ำต้องลดแน่นอนเนาะ ครับ ครับถ้าออกแรงแบบนี้ลดแน่นอนครับครับ
อีกอีกอีกไม่พอครึ่งท่อเลย
โอ้
เต็มปากท่อเลย
โอ้โห
ท่อมันหกสิบท่อหกสิบ
เมื่อสักครู่นะครับผมไปยืนด้านล่างนี่ยืนได้แล้วแต่ตอนนี้ ยืนไม่ได้เนาะน้ำมันขึ้นสูงแล้วครับด้านล่าง